มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ มาดามทำเมนูเอาใจสายคลีนลดน้ำหนักจากอกไก่ทาคุมิไปแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะสำหรับสายทานหนักไม่ต้องคลีน มาดามก็มีไอเดียเมนูมาฝากเช่นกันค่ะ นั่นคือเมนู Creamy Chicken Piccata Pasta นั่นเองค่ะ step แรกนะคะ เราต้องเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยการทุบกระเทียม สับพาสลีย์ขูดผิวเลมอน บีบน้ำเลมอนเตรียมไว้ และหั่นเลมอนเป็นแว่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบแค่นี้เลย ง่ายใช่ไหมล่ะคะ step ต่อไปเรามา cooking กันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป แล้วเอาอกไก่นึ่งของทาคุมิลงไปจี่กับกระเทียมค่ะ วันนี้นะคะมาดามหยิบมาถึง สามรสด้วยกัน อกไก่นึ่งรสมะนาว อกไก่นึ่งลมควัน อกไก่นึ่งรสกระเทียมพริกไทย มาดามบอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนื้อไก่นุ่มมาก ดีมากจริงๆค่ะใครจะทำเป็นสเต็กหรือจะทำเป็นสลัดนะคะ ก็สามารถทำได้เลย เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักมากๆ แต่วันนี้มาดามขอทำเป็นเมนูเอาใจคนรักเส้นนิดนึงนะคะ กลับมาที่หม้อของเรากันค่ะ จี่อกไก่พอให้ร้อนนะคะ แล้วนำไปพักไว้ก่อน หลังจากนั้นเติมเนยลงไปในหม้อ และเช่นเคยนะคะ มาดามใช้เนยของโมโนพีแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสค่ะ พอเนยละลายดีแล้วให้เติมน้ำสต๊อกไก่ลงไป ตามด้วยไวน์ขาว caper น้ำเลมอน และเส้นสปาเกตตี้ของบาริล่าค่ะ ปิดฝาต้มจนเส้นสุกเลยนะคะ หลังจากที่เส้นสปาเกตตี้ของเราสุกดีแล้วนะคะ มาดามจะใส่ cooking cream ของโมโนพีตามด้วยพามิจิอาโนเรจิอาโนของโมโนพีกรูเม่ค่ะ โรยพาสลีย์สับลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน วางอกไก่เลมอนหั่นแว่นโรยพาสลีย์และชีสปิดท้าย แค่นี้ก็เรียบร้อย ยกเสิร์ฟทั้งหม้อได้เลย เพราะหม้อของเราสวยคลาสสิกเหมาะจะวางโชว์บนโต๊ะอาหารเป็นที่สุดค่ะ หิวแล้วใช่ไหมล่ะคะ เข้า shop dot villamarket dot com แล้วไปสั่งของมาทำตามมาดามได้เลยนะคะ สินค้าส่งด่วนถึงหน้าบ้านคุณภายในหนึ่งชั่วโมง ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะคะ ลองสั่งกันดูค่ะสำหรับวันนี้มาดามต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ